สวัสดีครับผมทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่หมูหมักครับผมหมูนุ่มหอมอร่อยแห้งๆแบบนี้เริ่มเลยครับอันดับแรกเรามาหมักหมูกันนะครับ ใช้เนื้อหมู200กรัมครับผม น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปได้เลยจะได้หอมๆครับผม เสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ จากนั้นนะครับนวดผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับนวดสักครู่หนึ่งก่อนแล้วก็เราจะหมักทิ้งไว้นะครับอย่างน้อย30นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ชอบได้เลยครับใครอยากได้นุ่มกว่านี้ก็สามารถหมักได้นานกว่านี้ครับ หลังจากที่เราหมักหมูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มผัดกันเลยเราจะลวกผักคะน้าก่อนโดยใส่เกลือลงไปในน้ำเดือดๆแบบนี้นะครับ เราก็ตามด้วยผักคะน้าครับผม เพื่อนๆจะใช้ผักอะไรเพิ่มก็ได้นะครับจะใส่กะหล่ำดอกได้นะครับ แครอทก็ได้ครับผม เสร็จแล้วนะครับลวกจนสุกเอาที่เราต้องการนะครับบางคนชอบกรอบๆก็ลวกไม่ต้องนานบางคนชอบให้เปื่อยนุ่มไปเลยทานง่ายๆก็ลวกนานนิดนึงครับพอลวกเสร็จแล้วนะครับตักมาพักน็อกในน้ำเย็นเอาไว้นะครับจะได้คงสีสันแล้วก็ความกรอบไว้ด้วยครับ นี่ครับผมได้มาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับ ตามด้วยหมูที่เราหมักเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับใส่ลงไปผัดได้เลยครับ เราจะผัดจนกว่าหมูเริ่มสุกก่อนนะครับนี่นะครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับเกลี่ยหมูไว้ข้างๆแบบนี้แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองครับ รอจนไข่ไก่เริ่มเซ็ตตัวก่อนนะครับ จากนั้นก็ยีไข่ได้เลยครับ ผัดยีไข่จนเริ่มเซ็ตตัวดีนะครับก็นำหมูมาผัดคลุกเคล้าไปด้วยกันได้เลยครับ ใช้ไฟแรงๆเลยนะครับ พอเราผัดมาสักครู่หนึ่งนะครับไข่สุกดีเรียบร้อยแบบนี้นะครับแห้งๆแบบนี้แล้วก็ใส่เส้นใหญ่ลงไป350กรัมครับ เสร็จแล้วก็ผัดสักนิดนึงให้เส้นเริ่มสุกก่อนครับพอเส้นเริ่มสุกดีนะครับก็จะปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับใครชอบหวานใส่เพิ่มได้นะครับ พริกไทยป่นครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำตามชอบครับใครชอบสีเข้มๆใส่เยอะๆใครชอบสีอ่อนๆใส่น้อยๆแต่อย่าลืมนะครับใส่เยอะเกินไปกลิ่นซีอิ๊วจะจัดเกินไปถ้าใครไม่ชอบกลิ่นซีอิ๊วระวังนิดนึงครับอย่าใส่เยอะเกินครับ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีให้สีของซีอิ๊วดำนะครับทั่วถึงเส้นเราต่างๆนะครับ เร่งไฟแรงจัดๆนำผักที่เราลวกเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยครับผมผัดสักครู่หนึ่งนะครับให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ พอผัดมาจนเข้ากันดีแล้วไฟแรงๆหอมๆแบบนี้ก็จะเป็นอันเสร็จครับสำหรับผัดซีอิ๊วหมูหมักง่ายๆครับผมเพื่อนๆสามารถทำทานได้แน่นอนอัตราส่วนผมเขียนให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ววิธีทำก็ตามนี้ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรคอมเมนต์บอกกันได้วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมสวัสดีครับผม